คุณกำลังอยู่กับ ThaiFranchiseTV.com
วนิดาขุนพรหมเกษรานะคะเป็นเจ้าของธุรกิจฮูกแลนด์ค่ะ
ครับ
เป็นธุรกิจเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
ธุรกิจเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นนะแต่ของเยอะมากนะเต็มเวทีกันเลยทีเดียววันนี้คุณวนิดาบอกว่าจะมาสาธิตการทำวิธีเป็นถุงฮูกหอม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับเป็นอย่างไร
ค่ะ
ตัวอย่างแบบเสร็จแล้วอยู่ไหนเอ่ยเป็นแบบนี้
อันนี้ตัวอย่างแบบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทำเย็บด้วยตัวเองเลย คือใช้มือ 100% ล้วนๆเลยเย็บ
โอ้เป็น handmade
หน้าตาน่ารักไหม
น่ารักมากน่ารักมากสีสันสดใส
ถ้าเราเปิดถุงมันก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ
อ๋อคือตัวนี้สามารถเอาไปไว้ในรถก็ได้
ในรถ
ในตู้เสื้อผ้า
ในตู้เสื้อผ้า
ในห้องนอน
ในห้องนอน ในที่ปิด
ในที่ปิดในที่ปิด
ในกระเป๋า
ในกระเป๋าก็ได้เพื่อสร้างกลิ่นหอมสดชื่นนั่นเองนะครับตัวนี้
ใช่
แล้วมีหลายกลิ่นด้วยหรือเปล่าเอ่ย
มีหลายกลิ่นจริงๆแล้ว
คือเราสามารถเลือกได้
ใช่ เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วบางคนถ้าเกิดอยากจะลองทำของขวัญให้เพื่อนด้วยตัวเองเนี่ยก็ลองฝึกทำได้
ครับ
คือข้างในเราอาจจะใส่เป็นการบูนแต่บางคนคิดว่ากลิ่นการบูนจริงๆการบูนมีประโยชน์มากกว่า
อืม
เพราะว่ากำจัด
ครับ
แมลงสาบอะไรแบบนี้ได้ด้วย คือเหมือนกับเขาจะกลัวเขาก็ไม่กล้าเข้าตู้เสื้อผ้า
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดอยากให้หอมกว่านั้นก็เป็นเม็ดน้ำหอม
ครับ
ซึ่งเม็ดน้ำหอมเนี่ย
ครับ
จะมีทั้งกลิ่นมะลิ กลิ่นตะไคร้หอม มีกลิ่นไทยๆอะค่ะ
ครับ คือเราสามารถเลือกกลิ่นได้แหละว่าชอบกลิ่นไหนชื่นชอบกลิ่นไหนก็สามารถใช้ทำได้ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ครับคุณวนิดามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อุปกรณ์อันดับแรกจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยเห็นนะคะ ถ้าเป็นถุงที่เขาไว้ทำใส่การบูนจะทำจากถุงเท้าเนาะ
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นถุงเท้าทีเนี้ยเราคิดว่าแบบเป็นถุงเท้ามันดูน่าเบื่อแล้วอะในเมื่อเราชอบนกฮูกเราก็ทำเป็นฮูกหอมขึ้นมา
อ๋อ
วัสดุที่ใช้ ทำเลือกใช้เป็นผ้าสักหลาดเพราะมันมีสีสัน
เป็นผ้า สีสันสดใส
สีสันมันจะสดใส
เลือกเลยแล้วแต่ใจชอบ
ใช่แล้วก็มันอมกลิ่นด้วยไงเพราะว่าด้วย
นะครับ ก็คือกลิ่นจะได้อยู่ยาวนานขึ้นนะครับเป็นผ้าสักหลาดสีสันสดใส
ใช่ใช่ ผ้าสักหลาดค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นมีอะไรเอ่ย
แล้วก็ ที่สำคัญนะคะใยสังเคราะห์
ใยสังเคราะห์ครับ
ถ้าเป็นเกรดดีหน่อยก็จะนิ่มสปริงตัวได้ คือเราต้องใช้ใยสังเคราะห์เพราะว่าเดี๋ยวนกฮูกเราไม่อวบ
อ๋อ ให้เขาจะได้ดูแบบว่าน่ารัก
ใช่เขาจะดูอวบๆหน่อย
ครับผม
ทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็น อย่างนี้ตัวอย่างนี่คือตัวอย่างถุงตัวอย่างของเม็ดน้ำหอมนะคะหาซื้อได้ทั่วไปก็จะมีแต่ละกลิ่นให้เลือก
เป็นน้ำหอม ครับ ครับ
ทีนี้ ก็จะมีเหมือนกับเป็น ผ้าตาข่ายบางๆ
ครับผ้าตะข่ายบาง
อย่างอันนี้ใช้ได้กับเม็ดน้ำหอม เพื่อจะทำเป็นถุงนะคะ
ๆอ๋อ
เราจะทำเป็นถุงแบบนี้เหมือนถุงใส่
ครับ
ประมาณนี้
เพื่อให้เขาไว้ข้างในอยู่ข้างใน
ใช่เพราะว่าเราใส่ทั้งถุงอย่างนี้ที่เราซื้อมาไม่ได้
อ๋อ
ตัวฮูกเราเล็กเราก็ต้องแบ่งสัดส่วนเพื่อใส่ถุง
อืม ครับผม
อันนี้แบบบอกแบบหมดเปลือกเลยนะเนี่ย แต่ว่าไม่คิดมาก
สามารถไปทำเองที่บ้านได้
ใช่เราอยากแชร์
ครับ
ให้
คือถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนรูปก็สามารถเปลี่ยนได้
ใช่ค่ะทำเป็นรูปสมมติชอบแมวก็วาด pattern ออกมาเป็นแมววาดลงในกระดาษก่อนแล้วค่อย
ครับ
วางลงไปในผ้าสักหลาด
อ๋อคือลอกหลังจากนั้นค่อยลอก่ลาย
ใช ค่อยลอกลายอาจจะทำเป็นรูปแอปเปิลเป็นอะไรก็ได้ที่เราชอบอะค่ะ
ครับ
จะเป็นหน้าเราก็ได้ปีใหม่เพื่อนจะได้จำหน้าเราได้
เป็นของขวัญเนาะเป็นของขวัญสำหรับให้กับผู้ใหญ่หรือว่าให้กับเพื่อนๆได้ด้วยครับผมอ่ะต่อไปอุปกรณ์ก็คือเป็น
ใช่ สีสันเพิ่มเติมจะเป็นไหมสีนะคะ
ครับเอาไว้ตกแต่ง
ไหมสีต่างๆเขาเรียกว่าไหมปัก ก็คล้ายๆกับไหมปักชื่อนักเรียนนั่นแหละ
โอเค
แล้วก็เลือกสีสันสดใสหน่อย
ครับ
นอกนั้นก็เราอยากจะให้ตัวห้อยของนกฮูกมีสีสันเราก็อาจจะใช้เป็นแถบผ้าแต่แพมเลือกใช้เป็นลูกไม้แพมชอบลูกไม้
อ๋อครับผม
มันก็จะดู
ดูหวานดูน่ารักขึ้น
น่าทนุถนอม
<laughs> โอเค หลังจากนั้นขั้นตอนแรกครับคุณวนิดา
ขั้นตอนแรกเรียกคุณแพมก็ได้นะคะเดี๋ยวพิธีกรเมื่อยปากชื่อยาว อันนี้เป็น pattern นะคะแพมก็ทำขึ้นมาเองทำจากกระดาษนี่แหละค่ะเป็นกระดาษถ้าชอบเป็นแมวก็วาดเป็นรูปแมว
ครับ ก็ว่าเป็นรูปแมว
pattern ของแพมก็จะมีตัวนกฮูก
ครับ
มีเบ้าตา
ครับ
มีลูกกระตานกฮูกตัวโต มีจมูกมีปีกอันนี้เป็นปีกนกฮูก
เป็นปีกนกฮูก
คือการทำ pattern เนี่ยไม่บอกเลยว่าไม่มีผิดไม่มีถูกมันขึ้นอยู่กับเรานะคะมันเราแต่งตัวเราอยากแต่งตัวสไตล์ไหนเราก็จัดได้เลย
ชอบยังไง
ใช่จะปีกกว้างหน่อยบินจะได้บิน
บางคนเติมหางก็ได้แล้วแต่นะครับโอเค
ได้ง่าย ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็เหมือนกับมีกระดาษใช่ไหมคะเราก็ลอกลายลงไปในผ้าสักหลาด
ครับ ก็คือทาบลงไปลอกลายลงไปเรียบร้อยแล้ว
พอลอกลายปุ๊บเราก็ตัดออกมาเป็นตัวนกฮูกแบบนี้
ตัด อ๋อโอเคนี่
ตัวนกฮูกสีต่างๆเป็นแบบนี้
หลังจากอย่างนี้ลอกลายลงไปตัดออกมานะครับ
ใช่เป็นนกฮูกสีต่างๆนะคะ
โอเค
แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็เอา เบ้าตาหรือส่วนประกอบอื่นๆนะคะมาประกอบกัน ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไป
อ๋อมีตานะครับมีเบ้าตา
เขาก็จะมีตาแล้วเขาก็จะมีลูกตา
ประกอบไปแบบนี้
มีลูกตาแล้วก็พอเรามีปากเราก็เติมปากไปให้เขาด้วย
ครับก็คือก็ ตัดผ้าแหละสักหลาดนะครับชิ้นเล็กๆนี่แล้วก็แปะไป
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ใช้เราก็เย็บค่ะบางคนไม่อยากเย็บใช่ไหมบางคนก็อาจจะเอากระดุมมาทำเป็นลูกตานกฮูกหรือบางคนถ้าทำเป็นแมวก็อาจจะใช้ไหมปักเนี่ยค่ะปักเป็นตาแมวยิ้ม
อ๋อ
ปักเป็นหนวดคือตกแต่งด้วยไหมได้ทั้งนั้นเลยเหมือนเราวาดรูปเลย
คือจริงๆไม่มีสูตรตายตัวเนาะใครชอบอะไรสามารถเอามาตกแต่งได้หมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
เพียงแค่เราจะได้ ถุงกับถุงหอมที่มันมีเป็นรูปร่างโน่นนี่นั่นตามใจคิดได้เลย
แล้วก็มีชิ้นเดียวในโลกด้วยแหละเพราะว่าเราเป็นคนทำเอง
ใช่ อย่างอันนี้ทำเย็บประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เย็บพุงเขาให้เขามีขนนิดนึงมีขนมีพุง
อ๋อเย็บ มีขนนิดนึงแล้วก็ มีเย็บตา
ใช่
เรียบร้อย
ก็เลือกเป็นนกฮูกยิ้มเนาะเพราะว่า
ครับ
เวลา มันยิ้มแล้วคนได้รับเขาก็มีความสุขไปด้วย
ครับ
เราก็เย็บแบบนี้
เรียบร้อย
ใช่ พอเย็บ
หลังจากนั้น
ด้านหน้าเสร็จก็เหลือประกบล่างประกบล่างเป็น transformer แล้วค่ะประกบล่าง ห่วงของเราเราอย่าลืมใส่นะคะแล้วก็สอดเข้าไปข้างใน
สอดเข้าไปก่อน
ใช่
แล้วก็เย็บติดกัน
เรามีปีกด้วยปีกแล้วก็สอดเข้าไปข้างใน
นะครับ
ปิ๊บ
ลองดูนะที่มือผมนี่เป็นตัวสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แล้วก็เติมปีกซ้ายขวาค่ะแล้วก็เย็บเรื่อยๆเทคนิคการเย็บแล้วแต่แต่ละคนบางคนยังเย็บไม่ค่อยเก่งก็ใช้วิธีการเนาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เนาก็ได้ค่ะเพราะว่าผ้าคือมันเป็นแค่เราไม่ได้ทำเป็นตุ๊กตาที่เราจะก่อรัดฟัดเหวี่ยงไง
อืม
เราเอาไปแขวนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเย็บในสไตล์ไหนมันก็คืองาน handmade จากมือของเรา
ถูกต้องใช่แล้ว นะครับ
พอทำสำเร็จมันก็จะกลายเป็นถุงแบบนี้ก่อน
ครับ
นี่คือหน้าตาถุงสำเร็จนะคะยังไม่ได้ยัดไส้เลยตอนนี้เป็นฮูกไม่มีวิญญาณก็คือยังตัวแบนๆอยู่
ครับ ก็จะแบนๆก่อน ครับ
พอหลังจากที่เราเย็บเสร็จเราก็ใช้ใยสังเคราะห์นะคะ
ครับก็คือเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงอย่าเพิ่งเย็บหมด
ใช่เหลือพื้นที่ ยังเปิดกว้างไว้ให้เขาด้วยนะคะ
นะครับ ใช่แล้วก็สามารถที่จะสามารถยัดใยสังเคราะห์เข้าไปข้างในได้
ใช่ จริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดก่อนที่มันจะเป็นใส่ยัดไส้บางคนบอกว่าเฮ้ยเอาไปทำเป็น key cover ได้ไหมก็ได้นะ
ใช่ก็
มันทำเป็น key cover ได้ด้วย
คือห้อยเป็นห่วงด้านในถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใส่ห่วงเข้าไปด้านในให้มันดึงเข้าดึงออกได้ก็กลายเป็น
อืม
key cover
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นตุ๊กตาก็ยัดไส้เข้าไปบอกว่าไม่ชอบกลิ่นหอมก็ไม่ต้องใส่กลิ่นก็จะกลายเป็นตุ๊กตาเฉยๆอันนี้เราก็อาจจะยัดเข้าไปให้มันมีไส้มีพุง
ก็เป็นพวงกุญแจ น่ารัก ครับ ให้ตัวเขาอ้วน
ทดสอบสดๆใช่
ให้ตัวเขาอ้วนอุดมสมบูรณ์หน่อย
อ้วนแล้ว เริ่มอวบแล้วนะคะ
เรียบร้อย ครับ
แล้วเราก็
แล้วหลังจากนั้นก็ใส่เป็นเม็ดหอม
นำถุงที่เราแบ่งไว้แล้วใส่ในตัวเขาเข้าไป
ครับ
ตัวใยสังเคราะห์กับสักหลาดเนี่ยจะ อมกลิ่นไว้ให้
ครับผม
หลังจากนั้นเราอาจจะใส่ใยสังเคราะห์ไปอีกสักนิดให้ตัวมันเป็นทรงกลมอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็เย็บปิด
เย็บปิด
เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นอะไรน่ารักน่ารักแขวนในตู้เสื้อผ้า
เป็น ถุงฮูกหอม
ใช่
อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนรูปก็ได้อยากจะเป็นรูปน้องแมวนะครับเป็นรูปผลไม้ต่างๆคือได้แล้วแต่ใจที่อยากจะทำเลยนั่นเองนะครับก็เอาไว้เป็นของที่ระลึกหรือว่าเอาไว้เป็นอีก
ใน ใช่ เป็นได้ทุกอย่าง ใช่ ได้
เป็นหนึ่งอาชีพและการเป็นของ handmade สามารถที่จะเอามาทำขายได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนอกจากถุงฮูกหอมแล้วก็ยังจะมีด้านหน้าเป็นหมอนใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะใช่บูธจะอยู่ทางด้านหน้าฮอนะคะก็จะเป็นหมอนอิงนกฮูก
ตรงนี้ ครับ ครับ
สำหรับเด็กๆที่เขาชอบแต่จริงๆแล้วสินค้าส่วนใหญ่ของทำจะไม่ตายตัวนะคะคือสามารถปักชื่อได้
ครับ ครับผม อ๋อสามารถ
สามารถปักชื่อได้เพราะบางคนเขามีลูกอย่างเด็กเพิ่งเกิดใหม่เขาไม่รู้จะซื้ออะไรให้เพื่อนดี
ปักชื่อได้ ครับ
ก็ซื้อเป็นชุดเด็กปักชื่อดีไหมเป็นหมอนอิงปักชื่อด้วยได้ไหมประมาณนั้น
แล้วก็ในส่วนตรงนี้ด้านนี้ก็เป็นพวงกุญแจ
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นพวงกุญแจทำมือนะคะ
ถูกไหมครับเป็นพวงกุญแจ แล้วก็มีเสื้อด้วยเหรอครับ
มีเสื้อด้วยค่ะ
โอ้โห คือทุกอันผมต้องถามก่อนว่าเป็นงาน handmade หมดเลย
ใช่เป็นงาน handmade หมดเลยค่ะ เราเรียกว่า handicraft คือบางส่วนเนี่ยก็เป็น
ครับ
handmade 100%
ครับ
บางส่วนเนี่ยเราต้องการให้ติดทนเราใช้จักรช่วย
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเย็บเสริมมา
แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นแบบโรงงานอะเนาะเพราะว่าเราตัดเองอะไรเองหมดทุกอย่าง แล้วก็เราใช้จักรเพียงช่วยนิดหน่อยในส่วนของการทำให้มันยึดติด
ครับ
เวลาลูกค้าไปซักเครื่องจะได้ไม่มีปัญหา
ครับผม สำหรับท่านไหนที่อยากที่จะมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองแบบน่ารักน่ารักนะครับผมเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมว่างั้นเถอะนะครับผมนอกจากรายได้หลัก
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำงานอดิเรกให้กลายเป็นงานประจำทำสิ่งที่ชอบ
ถูกต้อง แล้วก็ได้มี
ให้กลายเป็นงานประจำแล้วจะมีความสุขในการทำ
แล้วก็มีรายได้ด้วยนี่นะครับผมต้องขอขอบพระคุณมากนะครับคุณวนิดานะครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับเราแล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาให้กับเราได้ชมกันด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับคุณวนิดาจากฮูกแลนด์นั่นเองขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะยังไงเดินไปชมบูธด้านนอกได้
นะครับ